มาค่ะ คลิปนี้ปาปี้สิพาไปไส
พี่พาไม่เดินหรอกวันนี้ เราไปขึ้นเจดีย์ชัยมงคลอยู่ขวามือ
สิพาไปเที่ยวค่ะ พี่น้องเที่ยว เที่ยวไสก่อนนะ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระพาพี่น้องไปไหว้พระขอพรค่ะ โอ้ยบ่เห็น
นี่ทางเข้าคืออันนี้คือวัดผาน้ำย่อยนี่ขวามือนี่
ขวามือสิเป็นวัดผาบันยอด
แม่น
วัดผาน้ำย่อย แต่เฮาบ่ได้ไป
บ่เข้าบ่ไปครับ
แต่ว่าเฮาสิพาพี่น้องไป
ไปทางวัดเจดีย์ชัยมงคล
วัดเจดีย์ชัยมงคลทิพย์ก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกคือกันนะคะ
มันเอิ่นว่าวัดบ่รู้แต่ว่าเจดีย์ชัยมงคลน่ะชื่อมันชื่อเพิ่นไอ้วัดเมื่อกี้น่ะมันต้องเดินเท้าไป
แล้วก็จะถึงแล้วนะคะมองทางเลี้ยวเขา
เจดีย์ชื่อมหาเจดีย์
อ๋อชื่อมหา
บ่แม่นวัดเจดีย์มหานี่แสดงว่าใหญ่เลย
อืม
มหาสารคาม
คือมหาหิงนี่วะ
แม่มหาหิงเอาไว้ท่าทอง
ไปเลี้ยว
ไทย
เอาเลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเอาเด้อพี่น้อง
เลี้ยวขวานี่บ่ประตูนี่บ่
เมียนซุ้มทางเข้า
ซุ้มทางเขา
หาโลพี่น้องเอ้ย
ไปสันเท่ากับไปตามทาง รถเยอะอยู่นะคะลูกสาวข่อยก็นอนกินนมเบิ่งการ์ตูนเซ้ยอยู่พุ่นเนาะฮอดเวลากันไปเที่ยวแล้วก็จังลง มีเวลา มีหน้าที่เที่ยวอย่างเดียว
อืม
มีหน้าที่กินเที่ยวอย่างเดียวเลยลูกสาวข่อยไปคุณพ่อพาขับรถเดินไป
เช็คไปเดี๋ยวฟันหุ้มมาตัวไปได้มันเลยหมุน
เด้
เออ
เดินทางต่อไปอีก 5 กิโลนะคะ รถตู้คันนี้ก็น่าสิไป รถตู้คันนี้เขามาจากชัยภูมิเพิ่นน่าสิไปเที่ยวเพื่อเฮานี่ค่ะ
แซงเลยครับ
ไปเลยไปเลยพาพี่น้องเที่ยวขอพรนะคะ คลิปนี้ แหล่งท่องเที่ยวถึงแล้วค่ะ โอ้หูอือค่ะพี่น้องนี่ไงโอ้
ลาน
โอ้ลานจอดรถบ่นี่อ๋อหูนอกขึ้นเลย
มีทางจอดทางนี้วะ
ไปเตรียมตัวแล้วค่ะ ลงรถแล้ว แดดฮ้อนพี่น้องคะบ่ได้แบบว่า
ตั้งใจมาก
เออบ่ได้ตั้งใจว่าสิได้มาแต่ว่าคืออันมันเป็นทางผ่านก็อยากแวะมา
นี่ละมันบ่เป็นเรื่องบังเอิญธรรมศาสตร์จัดสรรมาแล้ว
นะคะ ไปเลย
ร้านถุงหน้าบวยบวย
ที่จอดรถก็จะมีของซื้อของขายของฝากพี่น้องคะเห็นของหลินอีกแล้ว เห็นขนม เออแสนสี่โอ้บ่ได้ย่างโดนหรอเด้ หันหน้ามาป๊าปี้หันหน้ามา อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แม่เว็บ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน เย้
ฮัลโหล
จับ เอากางเกงลงไหม <laughs>
ส่องดูวิวสิครับ
ดูวิว
โอ้ ข้างนี้เก่า
โอ้ ข้างล่าง
ตะกี้ยังดี เห็นไหม แบบ โอ้ แห้ง
แม่พามา แม่มาเที่ยวนะลูก แม่หนูได้มาเที่ยวตอนเด็กๆ หนูก็ได้มาเที่ยวกับป๊าปี้มามีเห็นไหมคะ
แต่ก่อนป๊าปี้ก็หลบเรียนมาเที่ยวกับเพื่อนๆ
หนีเรียนก็ว่าไป เออ
พวกไปหลบเรียนเบิดห้องเลยฮัลโหล
เออ
ช่วงนี้อุ้มลูกหาไกลมาทุ่ม ไกลสุดประมาณสิล่ะ 50 โล จริงๆ ข้างบนอะดูวิวดีแต่ว่ามันร้อน เนี่ย
วิวข้างล่าง
นี่วัดข้างล่าง
ไหน
นี่
วัด
วัดที่เราจะขึ้นน่ะ นี่หลังคานี่
หลังคาตรงไหน
คือนี่
ไม่ใช่นี่บอก
นี่ นี่ เบิ่งนิ้วว่าปี เบิ่งนิ้วผมอีกครับ อยู่ในนี่ นี่หลังคา แล้วนั่นหนทาง หนทางที่เข้ามา
อี
เดี๋ยวไปหาหม่องที่ดีก่อน กัด กัดดีเลย
บ่ กัดพ่อผมบ่ <laughs> สบายก็หมู่กับหมาหน่อยนี่ล่ะ สบายก็หมู่กับหมาหน่อยล่ะ <laughs> โอ้ เมื่อย เอาการ เอาการ โดนๆ เทื่อย่าง ย่างทางไกล ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นยอดบ่พุ่น นั่นนะคะ โอ้ ใหญ่จริงๆ เลย คุณไร้สายยาว ได้มาเหยียบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วพี่น้อง อู้ ถึงแล้ว แม่ถึงแล้วลูก แม่สาธุยังลูก แม่สาธุยัง อ้า อู้ แม่พาเที่ยวแล้วลูก ว่าแดดส่องตาลูกข่อย แม่สาธุยังลูก จ้าสวยก่อน จ้าสวยทำไง แม่เห็นไหมน่ะ ติ้ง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 น่ะ ไป ไป ไป
จ้า สาธุ
จ้า สาธุยังอะลูก แม่เร็วไปเดินเดินไปเร็ว ไปดูเร็ว ไปดูน้ำอะไรน่ะ ดูน้ำมาเร็วเร็ว ไปเร็วแม่ เห็นไหมน่ะ เห็นพี่ไหมน่ะ เออ ถ่วง ถ่วงอายล่ะ ไปลูกไป เหมือนแนนน้ำเพลินล่ะ ตกแล้วลูกไม่แป๊บปี้มันจะตกแล้วลูกเราต้องตกตกตก ไป
ที่พาไป โยนเหรียญ
ถึงแล้ว ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะคะโอ้ ถอดเท้าถอดเท้า โอ้ยร้อนตีนมากเลยโอ้ my god ฮ้อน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  ฮ้อนตีน เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ากางเกงขาสั้นเข้าได้ไหมนี่ พี่ดูดิดูกฎระเบียบสิ กางเกงขาสั้นเข้าได้หรือเปล่า ถ้าใส่ขาสั้นกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นต้องใส่ผ้าถุงด้วยนะคะก่อนเข้าไป โอเคขอบคุณค่ะ นี่มันจะจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
ลม สวยๆ
อ๋อเป็นแบบซุ้มไปเลย
ครับผมได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะแล้วพี่ก็เป็น มือกล้องค่ะเป็นมือกล้องให้ นักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้ที่นี่นะคะ เป็นอย่างไรทุกคนมันก็เลย ลานปะปี ได้พี่ถ่ายให้เพื่อนเสร็จแล้วค่ะ โอ้ลูกโอ้สาธุมึงลูกคอยสาธุโอ้หูจักคว่ำเลยลูกโอ้ยดีมากเลยลูกไปสาธุไปลูกไปเดินไป มาเร็วเสียงดังนะลูกนะแม่แม่ ไป สาธุขอพรค่ะ ให้น้องแมทริกอยู่กับย่าอย่างงอแง โตไวๆนะคะบอกน้องอย่างงอแงนะ ไปไหว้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  ไหว้พระไหว้พระขอพร
มาพนมมือไว้ มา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  ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่ดื้อไม่ซนอ่ะไม่อ่ะไม่อ่ะ สาธุโอเค ธุ
นี่นะคะกราบขอพรตั้งนะโมสามจบแล้วก็ กล่าวคำ ที่เพื่อนเขียนไว้ให้นะคะสามจบค่ะ ก็ขอพรได้เลยโอ้สวยงามมากๆเลยนะคะ เมฟ เมฟไหว้แล้วใช่ไหม
คือกินเนี่ยหนาว
ฮะ
ไม่พอเลย เย็นดีไป
แล้วพี่ไหว้ไหมล่ะ
ไหว้แล้ว ต้องคิดในใจเอา ไป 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 เนี่ย
ลูก ทั้งลูก
ขึ้นไปอีกบ่
ไป มันจะขึ้นไปก็คือขึ้นไปให้มันจบเลยบ่ เรื่องไหน
แล้วแต่สิขึ้นไป
หมายถึงว่ามันไม่ มันมีเป็นชั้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 น มีให้ไหว้ชั้นชั้นเหรอ หรือว่าอะไร
ชั้นชั้นไป
ชั้นชั้นไปก็ดูวิว ชั้นชั้นไปก็ดูวิวอย่างเงี้ยเหรอ ไปเหรอ
ก็ได้ แค่นี้ก็ได้
อันนี้ก็แค่ไปดูวิวข้างบนเฉย
ก็มีหม่องเป็นชั้นเหรอ ประมาณเป็นชั้น เป็นชั้นไป แต่สารีริกธาตุจริงๆ จะอยู่ชั้นบนสุด
ชั้นบนสุดเลย เอาแค่นี้ก็ได้
ความอลัง
ว่ามันยากลูกติล่ะ ปาบปาบแล้วบุญเอา อ๋อ อะไรนะ ฮะ แปดยังเกาะ ฮะ ลูกข่อยกำลังคุยกับแม่ซื่อ ปิดหูข้างหนึ่งพร้อม
แม่ซื่อหยัง ไป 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 เย็น นั่งตรงลงเลย
เออ เย็น เย็นดีมากๆ เลย ไหว้เสร็จแล้ว กลับกันค่ะ ใส่รองเท้าก่อนนะคะ บ่ได้ขึ้นไปยอดสูงหรอก เพราะว่าโดยเวลาของเราเดินทางพร้อมนะคะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
สงกรานต์คนเยอะ
เหรอ เทศกาล
เทศกาล
เทศกาลคนหลาย แต่บ่ค่อยมามักอันไหว้อิหยังไปไสเทศกาล แบบว่าคนหลายๆ ดอก มันฮ้อน แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสิไปเที่ยวไสนะ อยากไปแบบหน้าหนาวนะคะ มันจังแบบจิตใจร่มรื่นดีนะ จิตใจมันจังปลอดโปร่ง บ่ได้แบบหงุดหงิด เพราะว่ามันฮ้อนสิ แล้วคนมันหลายแหย่กันแออัด บางคุณยายลาวยังบ่ไปเนาะ คุณยายลาวนั่งอยู่ผู้เดียว คุณยายลาวว่าไปโลด พากันไปโลด <laughs> เพิ่นไปหวัดดีคุณยายแล้วเด้นะ ไม่เม็บนะ อากาศร้อน คุณยายไม่ขึ้นเลย <laughs> คุณยายบ่ขึ้นเลย กลับแล้วค่ะ ไป
สวยงามมาก
หิวนอนแล้วลูก ค่อยสีหน้าสีตา
เฮ้ย รถมาพอดีเลย
รถมาพอดีเหรอ
ไอ้โบ้
เหนื่อยไหม เมฟเหนื่อยไหม
โอ้ย บ่เมื่อยดอก
ไม่เมื่อยดอก
หาบ่มีเวียก
ฮ้อน อากาศฮ้อน บ่ฮู้ว่าสิได้มาเนาะ บ่ได้มีฮอดยางมัดผม มันฮ้อน
บ่ย่างดอกครับ สิขึ้นรถแล้วบัดนี้
<laughs> มาดมาเพิ่นเห็นย่างขึ้นมา เพิ่นสิพาไปส่ง รถคันใดล่ะเพิ่นไหว้
มา มา สิพาไปก่อน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้า สวยก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไปขนไม้อยู่นั่นน่ะ สิไม่เฮ็ดเสา
มาครั้งแรกค่ะ ก็เลยไม่รู้เลยลูก
ไม่ดาวหาเหรอ นี่ว่าไงล่ะ
ไป ออกเดินทาง รถคันนี้มีแค่ครอบครัวเรานะคะ <laughs> แบบ VIP เลยค่ะ VIP เลย ไปเลย เหมารถได้เลย เหมารถ ขา จริงๆ นะ ขาลงมันสบายกว่าขาขึ้นนะ พูดถึงว่าขาย่างนะ บ่ฮู้วัดย่างใช่ไหม บ่ฮู้วัดย่างขึ้นนะ การเย็น
ครับ
เออ มันเงียบเลย ก็เลยบ่รู้เนาะ น่าจะใช่
แล้วเราก็โดนเจอได้เข้าไป
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ไป ก็มีคนมาเที่ยวอยู่ตลอดเนาะ วันธรรมดานะ โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบายค่ะ ไปดูขอโชคขอลาภ ขอพรแล้วเฮาก็ขอลาภบัดนี้ ให้แม่ไป
ภูโตให้อะไรนะ
เอากล้วยหน่อยค่ะ
เอาแบบเป็นโคนบ่ค่ะ
จัดเป็นโคนเป็นโคน ไม่ใส่ถั่ว
เครื่องนี่ให้ใส่เองค่ะ บุฟเฟ่ต์
อ๋อ ใส่ไม่ใส่ก็ราคาเดียวกัน จ้า บ่ใส่เครื่องก็ราคาเดียวกัน อันนี้อร่อยนะคะ ไอติมกะทิสด เคยกินอยู่ปั๊มหรอก
หยิบอันข้างบนเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อันเดียวบ่ค่ะ
จ้ะ
ใส่เครื่องด้าน
ใส่เครื่องเองนะคะ เอาเมฟ เอาเมฟชิม เมฟชิมก่อน เป็นไง ถืกแข้ว เอาอีกไหม <laughs> ฮ้อนเพิ่นฮ้อนปะ ลูกคอยซีใส่ไอติม อยากกินอีก คุณพ่อเพิ่นไม่เห็นไข่นกกระทา
โอ้โห คนที่เราส่งแค่นี้ผม แล้วปีศาจร้อนๆ นะ
เอาคนขายคือบ่มี
คนเรียนกำลังลุก
แล้วพี่มีตังค์ไหมอ่ะ ไม่มีตังค์เลย
เห็นของเล่น
ไข่นกกระทาเท่าไหร่คะเนี่ย
เห็นแล้ว
ถุงละ 20 สามถุง 50 ได้จ้ะ
ถุงละ 20 สามถุง 50 ลูกข่อยเห็นของเล่นตายตาย เอาจังไร เอาจักถุง ไข่ปิ้งเหรอคะ
จ้ะ
รวมได้บ่ รวมไข่ได้สามอย่าง 50 ปี
อ๋อ 50 บาทมาพี่ เอามาเลย
เอาอันไหน เอาไหนสองล่ะ ไข่นกกระทาสอง ไข่ปิ้งหนึ่งจ้ะ โอเค ขอบคุณค่ะ มาจ่ายตังค์
เอาอย่างเดียวบ่
เอาบักถั่วอยู่บ่ บักถั่ว
สมกันได้บ่นะ บ่ได้
บักถั่วถุงเท่าใด
จ้า ได้อยู่
บักถั่วถุงเท่าไหร่
ถุงละ
20 คือกัน
แต่ว่าสามอย่าง 50 จังซี่บ่เอาสมแทนนกกระทาจักอันนี่
แม่น
กินหลาย
ๆ กินหลายอย่างเนาะ
ครับ โอเค หลายอย่าง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าลูกไปของเล่นมีเยอะแยะแล้วไม่เอาลูก
โอเค ไป ไป นี่ไป กระจายรายได้ คนไหนมันลงมาอีกแล้ว
เนี่ย
ขายอยู่ส่วน จริงๆ แบบพี่ก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก ตาข่อย โอ้ จอ โอเค เราขึ้นรถกันดีกว่า โอเคนะหม่ามี้ ไป let's go โอเค ขึ้นรถแล้วครับ ร้อนมากเลยตอนนี้ พี่ซบกับแหงพี่น้อง
เอาไหมนี่ แม่ แล้วชิมก่อน
โอเค
โอเค สวัสดีค่ะ ป้าๆ น้าๆ ก่อน
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อน เดินทางต่อกันครับพี่น้อง ยังได้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย